ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับนิ้งนะคะ ในช่องของ Yada Makeup นะคะ ก็วันนี้เนี่ย อย่างที่เห็นกันในหน้าคลิปนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการแกะลองของใหม่นั่นเองนะ ซึ่งช่องเราเนี่ยก็ห่างหายหน้าห่างหายตาไปสักพักนึงนะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้มาทำคลิปนะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะ ก็เลยอยากจะมาแกะลองของใหม่ไปพร้อมกันกับเพื่อนๆนะ ซึ่งก็จะเป็นของใหม่ในเซเว่นที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ Smooto Dewy Mix and Matte นะคะ มันน่าใช้มากๆทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำการโชว์ไปทีละตัวนะคะ ก็เขาจะมีทั้งหมดนะคะหนึ่งซองเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดด้วยกันสองเนื้อในหนึ่งซองนะ เดี๋ยวจะมาบอกว่ามีอะไรบ้างยังไงนะคะ มากันที่อย่างแรกนะคะ ทุกคนก็จะเป็นเจ้า บี บี นั่นเองนะ ซึ่งเขาจะมีด้วยกันทั้งหมดสองเนื้อในหนึ่งซองนะคะ อย่างที่บอกนะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านคำเคลมเขานะคะ ในส่วนของเนื้อฉ่ำวาวเนี่ยเขาบอกว่าปกปิดเรียบเนียนนะคะ ไม่เป็นคราบไม่ drop นะ แล้วก็มี เอส พี เอฟ มาให้ด้วยนะคะ ห้าสิบ พี เอ นั่นเองนะสำหรับเจ้า บี บี เนื้อ matte นะคะ ก็เขาบอกว่าเนื้อ matte บางเบานะคะ เกลี่ยง่ายไม่ทิ้งคราบนะคะ จะได้ลุคดูธรรมชาตินะคะสำหรับใครเนี่ยที่อยากได้ผิวที่ฉ่ำ glow นะ ก็สามารถนำสองตัวมาผสมได้ เดี๋ยวจะทำการสวอตให้ดูนะคะ เริ่มจากตัวฉ่ำวาวก่อนนะ สี นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย สีของเขานะก็จะออกขาวๆหน่อยนะทุกคน เนื้อก็จะเป็นแบบ อุ๊ยแต่ว่า เนื้อดีมาก คือแบบเนื้อดีมากทุกคนเห็นปะ มันจะมีความแบบฉ่ำวาว เหมือนสาวเกาหลีอย่างนั้น เห็นไหม ดูดิ บางเบาแต่ว่า เนื้อเนียนอะเนื้อสวยมากเลยอะ เดี๋ยวจะต้องมาลองที่หน้านะคะ ก็เนื้อ matte นะ อุ๊ฟ เนื้อ matte เนื้อจะสีเข้มนะคะ จะเข้มกว่าตัวเมื่อกี้นี้เนาะ แต่ว่าวีเนื้อมีความแบบโทนเหลือง เกลี่ยง่ายแบบเกลี่ยง่ายมากทุกคน เดี๋ยวเราต้องมาลองที่หน้าอีกทีนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าดูความปกปิดบางเบานะ แต่รู้สึกว่าเขาปกปิดมากๆเลยอะเห็นปะ อันนี้คือผิวที่ทา dewy เมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อ matte นะ เดี๋ยวเราจะมาลองที่หน้ากันนะคะทุกคน เริ่มจากเนื้อ matte ก่อนนะ หรือว่าเราจะลองทั้งสองด้านไหม ลองสองด้านให้เพื่อนดูดีกว่าจะได้เห็นทั้งสองลุคนะคะว่าจะเป็นประมาณไหน เริ่มกันที่เนื้อ matte นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อ matte เดี๋ยวเราจะลงแบบไม่เยอะก่อน เยอะปะหรือว่าเยอะ <laughs> อ่ะ ก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้นะคะ คิดว่าสีน่าจะเข้ากับสีผิวนี้นี่แหละ หุย เข้าแล้วเป็นโทนเหลือง เดี๋ยวจะขอใช้เป็นไม่ตอนแรกกะว่าจะใช้รองฟองน้ำแต่ว่าไม่เอาดีกว่าใช้มือ นี่ทุกคนหลังจากที่ใช้เจ้าตัว Smooto บี บี นะคะ อันนี้เป็นเนื้อ matte เนาะก็จะเห็นว่า ใต้ตาหายไปแล้วนะคะ เนื้อเนียนมากนะแล้วก็รู้สึกว่าเกลี่ยง่ายนะคะ จากข้างนี้แต่ว่าพอทาไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าสีแอบเข้มกว่าผิวไปนิดนึงนะเนื่องจากผิวหน้าค่อนข้างขาวนะคะ อันนี้ทาอันนี้ยังไม่ได้ทาแล้วก็อันนี้ทาแล้วนะคะ จะเห็นความแตกต่างว่าเนื้อแบบมีความ matte แต่ว่ายังเป็น matte ที่บางเบานะ ไม่รู้สึกแบบว่าแห้งอะไรนะเออต่อไปนะคะจะใช้เป็นเนื้อ dewy นะคะ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะซึ่งเนื้ออันนี้เนี่ยจะมีความขาวกว่านะคะ กว่าเจ้าตัวเนื้อ matte แล้วก็ที่สำคัญนะมี เอส พี เอฟ มาให้ด้วยนะคะ นี่ทุกคนพอทาเสร็จแล้วก็จะได้ผิวแบบว่าเหมือนสาวเกาหลีเลย ผิววาวมาก เห็นไหมข้างเนี้ย อันนี้ก็จะเห็นแบบว่ามัน matte matte อันนี้คือผิวแบบวาวมาก โอเค ก็จะได้แบบนี้นะ วันนี้เนี่ยคะเราจะไม่ทาแป้งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเขียนคิ้วแป๊บหนึ่งนะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาทำการแกะลองเจ้าตัวอายแชโดว์นะทุกคน ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง สีใน หนึ่ง ซองนะคะ จะมาเริ่มกันที่เบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็เขาจะมีเนื้อ shimmer เล็กๆ มาให้ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะ แล้วก็เบอร์ ศูนย์สอง นะคะ เบอร์ ศูนย์สอง ก็จะเป็นโทนแบบ ชมพูพีชพีชนะ แล้วก็มีเนื้อ shimmer มาให้เช่นกันนะคะ นิ้งจะใช้สีเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ ทาไปก่อนเลยนะ สีสวยมาก ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ นิ้งจะใช้เป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะ ทาบริเวณ หางตานะคะ ก็จะได้สีตาประมาณนี้เลยนะคะ นิ้งมีการปรับแสงให้มันดูเข้มขึ้นนะ เนื่องจากกล้องนิ้งมันสว่างมากๆนะ เห็นปะอ่า ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ โอเค ไปปัดมาสคาร่ามาแล้วเรียบร้อยนะ สีตาคือแบบปัวมากแม่ สีตาสวยมากไม่เหมือนใช้เครื่องสำอางซองเลยเห็นปะเออ นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำการแกะลอง ลิปสติกนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะเขาจะมีด้วยกันทั้งหมดหกเฉดสีนะคะ ที่นิ้งได้มาเนาะเขาบอกว่าเป็นเนื้อลิปกำมะหยี่นะคะ เนียนนุ่มนะสีชัดนะคะ เกลี่ยง่ายไม่ตกร่อง ติดทนนานตลอดทั้งวันนะคะ สามารถแต่งได้ทั้งเปลือกตาแล้วก็แก้มนะคะ แล้วก็ปากนะคะหนึ่งซองมีด้วยกันทั้งหมดสองเฉดสีนะคะ สามารถทาได้หลากหลายสไตล์ มาเริ่มกันที่เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ นี่ เบอร์ศูนย์หนึ่งก็จะเป็นโทนแบบว่าส้มๆ นุดนูดชมพูชมพูนะ จะบอกว่าสีนี้เป็นสีที่แบบว่าสีกันตายเลยสามารถใช้ได้ทุกเฉดผิวนะคะ เบอร์สองนะคะจะเป็นโทนส้มๆ ส้มอิดๆนะทุกคนจะเป็นโทนประมาณนี้นะคะ ถัดมานะคะอีกหนึ่งซองนะทุกคน อันนี้จะเป็นเบอร์สามแล้วก็เบอร์สี่นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นโทนแบบเบอร์สาม น่าจะเป็นโทนชมพู nude nude นะคะ สีนี้สวยว่ะ สีนี้สวย ชมพู nude nude แล้วก็เบอร์สี่นะคะ เบอร์สี่ก็จะเป็นสี นูดชมพูที่เข้มขึ้นมาจากเมื่อกี้นี้นะ สีสวยมากเลยอะ แล้วก็มาอีกหนึ่งซองนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ห้านะคะ เบอร์ห้าก็จะเป็นโทนนูดลงมาอีกนะคะ pigment ขึ้นแน่นมากทุกคนเห็นไหม แล้วก็มาด้วยกันที่สีสุดท้ายนะคะ จะบอกว่าสีเนี้ยน่าใช้มากทุกคนเนื่องจากเขานะคะจะไม่เหมือนสีห้าสีที่เรา swatch เมื่อกี้นะ อันห้าสีเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นเนื้อ velvet ใช่ไหมแต่ว่าเบอร์ที่หกเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อฉ่ำวาวนะคะ เขาจะเป็นเนื้อแบบ อันนี้จะเป็นเบอร์หกนะคะ เนื้อใสๆ อมชมพู นี่จะลองเอาเบอร์หกมาทาที่ปาก ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็จะเป็นแบบว่าสีธรรมชาตินะทุกคน สีสวยอยู่นะ เป็นสีธรรมชาติ สีนี้นะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้แต่งหน้าทาเดี่ยวๆก็รอดนะคะ ตอนแรกกะว่าเดี๋ยวจะเลือกสีใดสีหนึ่งนะ จะมาทาที่ปากแต่ว่าอยากลองอ่ะ อยากทาทุกสีเลยนะ เดี๋ยวจะทาให้ดูนะคะว่าเนื้อจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้คือสีเบอร์หนึ่งนะคะ จะบอกว่าสีสวยมากๆ เห็นไหมอือหือ แล้วคือแบบเมมแล้วมันไม่เป็นแบบ ไม่เป็นเหมือนเนื้อ matte ทั่วไปเห็นปะ ยังมีความคงความชุ่มชื้นอยู่นะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ สีที่นิ้งทาอยู่ตอนนี้นะทุกคนจะเป็นเบอร์ ศูนย์สาม แล้วก็ ศูนย์สี่ ผสมกันนะคะ จะบอกว่าสวยมากเลยเห็นปะอืม นะ เดี๋ยวนี้จะลองใช้เป็นเบอร์ ศูนย์หก นะคะ เอามาทา top ข้างบนนะ เพื่อความแบบว่าดูมีความแบบฉ่ำๆนิดนึงนะทุกคน ลองต้องลองให้สุด อ่ะ ทาแค่กลางปากก็โอเคละ อุ๊ย สวยมาก เห็นไหม เหมือนใช้ลิปราคาแบบแพงๆ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับการแกะลองของใหม่ของเราในวันนี้นะคะสำหรับของในเซเว่นเนาะก็ลืมบอกว่าราคานะคะที่นิ้งซื้อมาเนาะจะราคาที่ หกสิบเก้า บาทนะคะ ราคาเท่ากันทุกอันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอายแชโดว์เอยลิปเอยหรือว่า บี บี เอยนะคะ ก็ แพ็กเกจอะมีความน่าใช้มากๆทุกคน มันสะดุดตามากๆเลยถ้าเกิดว่าใครนะคะ ได้เดินผ่านก็ต้องหยิบซื้อแน่นอนนะทุกคนอันนี้นิ้งเชียร์มากๆนะส่วนตัวนะคะชอบเลยแหละเนื่องจากเขาใช้ได้จริงนะคะนิ้งว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากนะเนื่องจากราคาถูกนะคะหกสิบเก้า บาทได้ทั้งสองอย่างในหนึ่งซองเลยคุ้มมากๆเออเราจะบอกว่าอันนี้เนี่ยเขาสามารถดึงออกมาได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากพกแค่สีเดียวเนาะก็ดึงออกมานะ แล้วก็ใช้ผสมสีกันก็สวยไปอีกแบบนึงนะทุกคนก็ลองไปเล่นกันดูนะคะ ชอบมากๆเลยนะ คุ้มมากตาแตกเลย โอเค ก็ถ้าใครนะคะชอบนะคะคลิปแบบนี้นะคะ คลิปแกะลองของเล่นใหม่ในเซเว่นหรือว่าใครนะคะอยากให้นิ้งแกะลองอะไรใหม่ๆ ก็สามารถ request มาบอกกันได้เลยนะนิ้งจะพยายามมาทำให้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นนะคะ ก็คลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครชอบอีกก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ จะได้เป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปต่อๆไปให้นิ้งนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย